สรุปดราม่าพร้อมราชภัทรหลังถูกแฉมีพฤติกรรมฉาวเช้านี้นะคะ ชาวโซเชียลได้ตื่นมาพร้อมกับแฮชแท็กสุดร้อนแรงใน Twitter ค่ะ เมื่อทุกคนนะคะพากันพร้อมใจติดแฮชแท็กพร้อมราชภัทรกับแฮชแท็กพร้อมเพย์ค่ะ ถึงนักแสดงหนุ่มที่โด่งดังจากซีรีส์วายพร้อมราชภัทรวรสารที่แจ้งเกิดจากซีรีส์เรื่องเหนือพระรามค่ะรักวุ่นๆของหนุ่มวิศวะกระทั่งมีชื่อเสียงโด่งดัง แล้วก็เป็นที่รู้จักของแฟนคลับสาววายค่ะ โดยใน Twitter นะคะได้มีการกล่าวถึงพร้อมราชภัทรค่ะ ในพฤติกรรมแล้วก็หลักฐานแชทการพูดคุยกันของพระเอกหนุ่มคนนี้ค่ะ โดยเฉพาะนะคะความสัมพันธ์กับหญิงสาวจนกลายเป็นเรื่องฉาวสะเทือนโซเชียลเลยทีเดียวค่ะ จุดเริ่มต้นนะคะ คุณพร้อมราชภัทรค่ะ เป็นนักแสดงหนุ่มที่แจ้งเกิดจากซีรีส์เรื่องเหนือพระรามค่ะ หนึ่งในโปรเจกต์ End of Love นะคะ รักวุ่นๆของหนุ่มวิศวะ กระทั่งนะคะมีชื่อเสียงโด่งดัง แล้วก็เป็นที่รู้จักของแฟนคลับค่ะ เมื่อวันที่ 15 มิถุนายนนะคะ ได้มีแฮชแท็กสุดร้อนแรงค่ะใน Twitter เมื่อทุกคนพากันพร้อมใจติดแฮชแท็กพร้อมราชภัทรกับพร้อมเพย์ค่ะ โลกออนไลน์นะคะได้มีการแชร์ข้อมูลแชทของผู้หญิงคนหนึ่งที่ชี้ว่าเป็นการคุยกับพระเอกซีรีส์คนดังพร้อมราชภัทรในเชิงมีความสัมพันธ์ชู้สาว และที่ดูสะเทือนก็คือมีประโยคเรื่องของการทำแท้งด้วยค่ะ โดยมีการพูดถึงพร้อมราชภัทรนะคะว่าทำผู้หญิงท้องแล้วไม่รับผิดชอบ รวมถึงมีการแนะนำให้ไปทำแท้งค่ะ แล้วก็มีการเปิดเผยบทสนทนาที่อ้างว่าเป็นของพร้อมที่ระบุนะคะว่าให้กินยาคุมฉุกเฉินค่ะ และที่ไม่ใส่ถุงยางอนามัยเพราะว่ามันเปลืองพลาสติกทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยทีเดียว จากกระแสข่าวที่เกิดขึ้นค่ะทำให้แฮชแท็กนะคะแฮชแท็กพร้อมราชภัทรแล้วก็แฮชแท็กพร้อมเพย์ค่ะได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วจนติดเทรนด์ใน Twitter อีกทางนะคะยังมีคนค่ะได้นำข้อมูลมาเปิดเผย เพิ่มเติมถึงนิสัยของนักแสดงหนุ่มในพฤติกรรมด้านลบและเรื่องความสัมพันธ์กับหญิงสาวที่ไม่ใช่แค่บุคคลเดียวด้วยค่ะ เรื่องนี้ทำให้แฟนๆที่ติดตามต่างรู้สึกช็อกแล้วก็ผิดหวังกันพอสมควรนะคะ พร้อมจับตาดูความเคลื่อนไหวของนักแสดงหนุ่ม จนเห็นว่าในอินสตาแกรมของพร้อมคนที่เจ้าตัวเคยติดตามค่อยๆ ลดลงจนเหลือ0คนค่ะ แต่ใดๆข้อมูลที่ถูกพูดถึงในโลกออนไลน์นะคะ ยังเป็นเพียงข้อมูลที่ออกมาเปิดเผยเพียงด้านเดียวเท่านั้น ต้องรอเจ้าตัวออกมาชี้แจงให้ชัดเจนกับกรณีที่เกิดขึ้นค่ะ ล่าสุดทางต้นสังกัดของคุณพร้อมราชภัทรนะคะ ได้ออกจดหมายแถลงการผ่านทางโซเชียลค่ะว่าทางบริษัทและก็นักแสดงหนุ่มได้มีข้อตกลงร่วมกันแล้วนะคะว่าจะยุติสัญญาในการเป็นนักแสดงในสังกัด โดยมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ เพื่อเปิดโอกาสให้พร้อมได้จัดการกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะคะ ก็ต้องรอฟังจากปากของคุณพร้อมราชภัทรอีกครั้งหนึ่งค่ะ